สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธที่ 10 มีนาคมนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับข่าวดีที่สุดในรอบที่วันทำคลิปเกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่ 3 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็น Final Vote นะคะของ House of Representatives นะคะเกี่ยวกับเงิน 1.9 trillion ดอลลาร์หรือ stimulus check Package รอบที่ 3 ของทางฝั่งอเมริกานี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ House of Representatives นะคะก็ได้ผ่านโหวตแล้วนะคะ ผ่านแล้วนะคะบิลตัวนี้นะคะด้วยคะแนนโหวต 220 ต่อ 211 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยารอบที่ 3 ในรอบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ stimulus check จบแล้วนะคะ รอบที่ 3 นี้จบแล้วนะคะ เหลืออย่างเดียวนะคะก็คือบิลตัวนี้ที่ผ่าน House of Representatives ตัวนี้นะคะ จะส่งไปที่โต๊ะของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ เพื่อจะทำการเซ็นนะคะออกมาเป็นกฎหมายนะคะ ซึ่งโจไบเดนนะคะประธานาธิบดีจะเซ็นในวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็เช็คนะคะจะเริ่มแจกจ่ายในอาทิตย์หน้านะคะ ตามข่าวนะคะที่วันฟังวันนี้นะคะ คะแนนโหวตวันนี้เนาะที่เขาพูดถึงนะคะ 220 ต่อ 211 นะคะ no vote จาก Republican ไม่ได้ไม่มีสักคะแนนเลยนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีเซ็นแล้วเนี่ยนะคะบิลต่างๆนะคะก็มีเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบคร่าวๆนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะในบิลตัวนี้นะคะที่เราสนใจอยู่เนี่ยนะคะ เรื่องแรกนะคะคนไหนนะคะที่จะได้รับ 1,400 เหรียญเต็มจำนวนนะคะก็คือนะคะซิงเกิลนะคะผู้ที่มีรายได้นะคะไม่เกิน 75,000 เหรียญต่อปีนะคะก็จะได้รับ 1,400 เหรียญเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็คู่สมรสนะคะที่มีรายได้ไม่เกินนะคะ 150,000 เหรียญต่อปีนะคะ ก็จะได้รับเช็ค 2,800 เหรียญนะคะ เต็มจำนวนนะคะสำหรับซิงเกิลนะคะผู้ที่มีรายได้นะคะอยู่ระหว่าง 75,000 เหรียญจนถึง 80,000นะคะก็จะได้รับเงิน stimulus check นะคะแต่มันจะลดลงนะคะตามรายได้นะคะ ทีนี้ว่าถ้าคุณแตะ 80,000 ก็คือจะไม่ได้รับเงิน stimulus check เลยนะคะ ถึงแม้คุณจะมีลูกหรือ dependent ในครอบครัวคุณก็จะไม่ได้รับเงิน stimulus check รอบที่ 3 นะคะ แล้วก็นะคะสำหรับที่เป็นแม่คู่ married นะคะก็คือผู้ที่มีรายได้อยู่ระหว่าง 150,000 ถึง 160,000 เหรียญนะคะ ก็จะได้รับเงิน stimulus check นะคะ แต่มันจะลดลงจะไม่ได้รับเต็มจำนวนนะคะ เมื่อไหร่คุณแตะ 160,000 เหรียญนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับ zero นะคะ ถึงแม้คุณจะมีลูกนะคะ หรือมี dependent ในครอบครัวคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน stimulus check งวดนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่า แต่ก่อนใช่ไหมคะซิงเกิลนะคะเขาจะ ให้นะคะ 75,000 เหรียญถึง 100,000 เหรียญนะคะ ทีนี้เขามาเปลี่ยนเป็นตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ 80,000 เหรียญนะคะ แล้วก็คู่สมรสนะคะ แต่ก่อนนะคะบิลตัวนี้นะคะเขาไปหยุดอยู่ที่ 200,000 นะคะ แต่ บิลตัวที่เขาผ่านนี่ก็คือเขามาหยุดอยู่ที่ 160,000 เหรียญนะคะ ก็ตัดออกไปเยอะเหมือนกันนะวันคิดว่านะ ยังไงวันก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะที่เราสนใจก็คือก็ minimum wage นะคะ จะไม่มีในบิลตัวนี้นะคะเขา remove ออกไปแล้วนะคะ นี้เราไม่ต้องพูดถึงเนาะแต่ว่าเขาก็คงเอาไปโหวตในบิลตัวใหม่นะคะ หลังจากอันนี้แล้วนะคะ ทีนี้รายละเอียดต่างๆ วันยังไม่ได้ดูอะไรเยอะนะคะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงเงิน unemployment นะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในนั้นหรือเปล่านะคะ ที่คร่าวๆนะคะ เอาแบบคร่าวๆเนาะก็คือที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก่อนนะคะ 400 เหรียญต่อ week นะคะ ที่เขาพูดถึงจนถึงวันที่ 29 สิงหาคมใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น 300 เหรียญต่อ week จนถึงวันที่ 6 กันยายนนะคะ แต่พิเศษอีกนิดนึงก็คือ 10,200 เหรียญแรกนะคะ เขาจะ tax free ให้นะคะ แต่ว่า ทุกคนคงทราบนะคะว่าเงิน unemployment มันเป็นรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องเสียภาษีนะคะ แต่ที่พิเศษตัวนี้ก็คือ 10,200 เหรียญแรกนะคะ จะ tax free นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาคร่าวๆนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้าวันมีเวลานะคะ วันจะมาแจกแจงให้ฟังว่ามันมีอะไรยังไงที่เปลี่ยนแปลงบ้างแล้วมีงบยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ลุ้นเกี่ยวกับเงิน stimuluscheck ตัวนี้อยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้รับเงินเร็วๆนะคะ คลิปหน้านะคะ ถ้าวันมีเวลาวันจะมาพูดถึง ตัวที่ เน็ตๆจริงๆว่าเขามีอะไรบ้างในบิลตัวนี้นะคะ วันนี้วันเอามาแบบคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอแสดงความยินดีอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย